เฮ้ย เฮ้ย ก่อนนี่ใช้ได้เนี่ย
ไม่ได้ดิเรากำลังขึ้นเตาเอ้ยเย้ เย้
เจ็บปะ
เออ
ไม่ต้องเจ็บหรอกไอ้นี่
โอ้ยบอล เป้าขาด
เฮ้ยเฮ้ย โอ้
เล่นด้วย
ไม่นึกไม่ฝันเลยเนี่ยว่าจะได้เห็นภาพแบบนี้เป็นบุญตาโอ้แม่เจ้า
งั้นก็ดูให้เป็นบุญตานะยะเพราะว่าชาตินี้ทั้งชาติอ่ะพวกแกจะได้เห็นขาอ่อนฉันวันนี้คนเดียวเท่านั้นแหละ
โอ้โห
อะไรอะหลิว ฉันไม่ได้หมายความว่าจะเห็นขาอ่อนของหล่อนเลยนะ ฉันหมายความว่าอยากเห็นภาพอื่นมากต่างหากอะ
เฮ้ยไอ้ตื้อ ภาพอะไรของแกวะ
กระเป๋าจิ้งจกเล่นน้ำไง
แกสวยขนาดนี้
เล่นน้ำ
นี่นะ
โอ้ย
ไอ้ ไอ้ทากน้ำ อาจารย์คะช่วยไม่ได้เลยค่ะอาจารย์
โอ้เต็มเลยว่าฉลองก่อนสงกรานต์แล้วกันนะครับ
ไม่เกรงใจแล้วนะ
เอา
คนที่ฉันรอ เฝ้ารอทุกคืนทุกวัน มันหลายปีถามใครที่มีวิธีเพื่อเราจะพบใคร